ทุกคน ทุกคน พามาหาเห็ด เห็ดเฟียง เห็ดฟางนี่มื้อนี้ ว้าว เห็ดเฟียง นี่ นี่กำลังเกิด โอ้ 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 โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น นี่ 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 เห็นเพิ่น เห็นเพิ่นได้เห็ดซั่นเด้จ้า นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ โอ้ โอ้ย บานเบิดเลย อีก มีบ่ พี่ พี่ อุ้ย อันนี้ตัดไปแล้ว โอ้ พี่ พี่ โอ้ มันเป็นอันนั้นมัน นี่ แสดงว่าอันนี้ตัดไปแล้ว สิมีเชื้ออยู่ข้างใน เดี๋ยว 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 หาก่อน หาก่อน โอ้ย มันเอา โอ้ย ตื่นกับแก่ โอ้ย เลยสิถืก นี่ นี่บ่ เคลียร์ นี่มันเป็นเชื้อขาวๆ อยู่จ้ะนี่ นี่เขาเอิ้นเห็ดเฟียง มันได้สองแล้ว มันสิโผล่มาจั่งซี้ละ นี่ ใส่ละคือว่าเห็น เอ้ย เห็นแล้วสองดอกแล้ว เห็นเพิ่นเคี่ยวจั่งซี้ละ เห็ดเฟียง เห็ดเฟียง หาเคลียร์ เคลียร์ของยายสอน นี่ นี่ โอ้ เสีย บ่รู้ว่าเสีย นี่ หม่องนี้มีบ่ โอ้ย เคลียร์หาก่อน โอ้ย นี่เด้ บ่แม่น มันกำลังเป็นเชื้อ กำลังเกิด มันกำลังนี่ เดี๋ยวนะ หาก่อน เพิ่นว่าได้ดอกเดียวว่าซั่น นี่มันก็เป็นเชื้อขาวๆ พี่น้อง นี่ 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 บ่แม่น อุ้ย ตกใจเบิด เห็นเพิ่นเคลียร์ เพิ่นเห็นบ่ มันเป็นเชื้ออยู่จ้ะนี่ โอ้ เชื้อรามาเต็มเลย นี่ นี่ โอ้ เฮ้ย อีหยังนี่คือยาวแท้ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกพุ้นน่ะ โอ้โห เคลียร์หมุนอุ้ยปุยได้ข่อยก็ได้ ยายสอนให้สิจ่มให้ มีบ่ล่ะ ช่วงบ่ายมันฮ้อนเนาะ มันก็เลยขึ้นมาอีก เออ ตัดเห็ดก่อนเด้อบัดทีนี้ ดอกนี้ก่อน เฮาก็ต้องตัดเด้อจ้ะนี่ ให้เขาเป็นเสื้อ นี่ ได้แล้ว ย่างหาอยู่คือบ่เห็น เอาไว้ให้เขาเป็นเสื้ออีก เฮาจะบ่เอาเบิดเด้อจ้า ว้าว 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 พี้นะ ดอกใหญ่บ่จ้านี่ เห็นไหม เห็นไหม